สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแยกโมเดลไดโนเสาร์นะครับโมเดลไดโนเสาร์กินพืชแล้วก็กินเนื้อนะครับ นี่เริ่มจากเจ้าตัวใหญ่กันเลยนะครับนี่เจ้าทีเล็กตัวนี้ นี่กินเนื้อแน่นอนตัวนี้ นี่ กินพืชตัวนี้นะครับ ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ นี่
Brachiosaurus
Brachiosaurus ตัวนี้ครับนี่เดี๋ยวเราจะมาแบ่งกันเลย มีอะไรบ้างนะครับกินพืชแต่กินเนื้อเต็มไปหมดเลยนะครับ เริ่มจาก เอาเจ้ากินเนื้อก่อนเลยนะครับเจ้าทีเล็กตัวนี
นี่มัน้ raptor
raptor นะ เอา raptor มีหนึ่งตัวแล้ว มีอะไรหา raptor ที่มีอีกไหม เอาเหมือนจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ
นี่มัน spinosaurus
spinosaurus ตัวนี้เอาสองแล้วนะครับกินเนื้อ
มีตัวเล็กด้วย มีตัวเล็กอีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัว แล้วก็ มีอันนี้ครับนี่ อันนี้ก็น่าจะกินเนื้อเหมือนกันนะครับอันนี้
ทีเร็ก
นายเจ้าทีเล็กอีกตัวหนึ่งเอาให้เทียบกับตัวใหญ่เถอะโอ้ ทีเล็กอันนี้ตัวเล็กมากนะครับ เอกทีเล็กทีเล็กนี่อีกตัวหนึ่งครับ ไอ้นี้ก็แกจะกินเนื้อเหมือนกันเอาแยกกันไปนะครับ หาอีกสิ นี่ raptor อีกตัวหนึ่ง raptor เรามีสองตัวเลยนะครับ นี่ให้มันอยู่ด้วยกันไปก่อน เอาแบบกินเนื้อบ้างกินพืชบ้างนะครับ กินพืชบ้างตัวนี้คือ triceratops นะครับตัวนี้หนึ่งตัว หา triceratops ตัวนี้อ้าวมีอีกหนึ่งตัวครับสองตัว อ้าวมีอีกหนึ่งตัวนะครับนี่สามตัว โอ้ triceratops เราเยอะมากเลยนะครับ เต็มไปหมดเลย นี่เดี๋ยวหาดูพวกเอาไดโนเสาร์คอยาวนะครับนี่อีกตัวหนึ่งเอาไปว่านี่ก่อน อ้าวเสาคอยาว เล็กกับตัวใหญ่นะครับ โอ้โห ดูไดโนเสาร์มีปีกบ้างสิ นี่ตัวนี้นะครับ
เทอราโนดอน
เทอราโนดอนตัวนี้ให้ยืนตัวนี้สิ มีอีกไหมนี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ตัวเล็ก โอ้ ตัวใหญ่กับตัวเล็กครับ อ้าวมีอีกตัวหนึ่งครับอันนี้
stegosaurus
stegosaurus อันนี้กินพืชนะครับ มีสองตัวครับ stegosaurus ตัวนี้มีสองตัว
มีตัวเล็กอีกหนึ่งตัว
อ้าว มีตัวเล็กอีก อ้าวมีอีกตัวหนึ่งครับนี่ โอ้เยอะมาก นี่ มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ เอามีน้ำบ้างครับ มีน้ำอันนี้น่าจะกินพืชเหมือนกันนะนี่เอาไปครับ แยกไป โอ้ไดโนเสาร์คอยาวนี่มีอีกหนึ่งตัวนะครับไดโนเสาร์คอยาว นี่ อ๋อ มีนี่หนึ่งตัว
แองคิโลซอรัส
กิโลตัวนัดตัวนี้มีน้ำเหมือนกัน
หน้าเหมือนกันเลยมันเหมือนกัน
มีอีกไหมเนี่ยนี่น่าจะใช่นะครับ อ๋อ มีน้ำตัวเล็กตัวจิ๋ว อ้าวนี่ตัวนี้ มีหงอนตัวนี้
แกนลิไมมัส
อย่างนี้ไม่มัดเหมือนกันหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่เหมือนกันนะ
น่าจะเหมือนกันสามตัวเนี่ย
กัน
ไป นี่ไป นี่ อ๋อมีหงอนสองตัวนี้ครับหงอนนี้
พาราโซโลโลฟัส
อ้าวนี่
มีไข่ด้วย
อ้าวเหลืออีกสองตัวครับอีกสองตัวตัวนี้ นี่ไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาวอีกแล้วนี่เป็นเจ้าทีเล็กหรือเปล่าเนี่ย ไม่จะใช่ทีเล็กครับอยู่ด้วยกันไปก่อน อ้าวไข่ไดโนเสาร์ครับ ไดโนเสาร์ตัวนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ อ้าวนี่มีน้ำนี่ตัวเล็ก อ๋อนี่ไข่โอ้ นี่เปรียบเทียบตัวใหญ่นะครับนี่ใส่คอยาวตัวเล็กนิดเดียว นี่ โอ้เจ้าทีเล็กนี่เป็นฝูงเลยนะครับทีเล็ก นี่ทีเล็กเราฝูงใหญ่เลยนะครับนี่ ทีเล็กคาแรคเตอร์อันนี้ อ๋อ ให้มันเดินเลยดิ อ้าว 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 เดินกันหน่อยดิอ้าวอ้าว อ้าวฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย